ฉันย่นยอมทุกท่านได้ตั้งใจสวดบทโอวาทปาติโมกหน้าหนึ่งร้อยหกมอันธรรมยังโอวาทปาติโมกขาคาทายโอพันนามเสนสาพพปาปาสสังการนางังการไม่ทำบาปทางพวง กสาลาโสปสสัมปทาการทำากศนให้ถึงพร้อมสติตะปริโยทัปนังการชำระจิตตองตนให้ข่าวรอบเอตังพุทธานาสาสนังทำสามอย่างนี้ เป็นคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติมปรมังตปัปอเตติข้างขันติคือความอดกันเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวะทันติโพนทางโพร้ทั้งหลาย ก่าวพระนิพานว่าเป็นธรรมอันยิง่งนาทิปามภาชิตต่อปรุปัคาติภูกรรมจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปารังวเหไทยันตต ทำสารอื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุบาวาทออนุปคาตอการไม่พูดลายการไม่ทำร้ายปาฏิโมเข์จะสังว่ลอการสำรวมในปาติโม มาตันโยตาจัพาตัสสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปานตันจะสยนาสนังการน,นอนการน,นั่งในที่อันสงหารอาทิตยตนจะอายโยคความมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิง่ง เอตังพุทธานาสนาสนนังทำหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย